สวัสดีครับ โจฮักนะสารคาม ลุงโจสมุนไพรพร้อมด้วยช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาพูดกันเรื่องของน้ำเหลืองเสีย เกิดจากอะไรท่านผู้ชม เกิดจากหลายๆคนนะครับที่ทั้งโดนบังคับและก็สมัครใจ ไปฉีดถึงเมืองนอกเมืองนาเลยนะ นะครับ ถึงขนาดแบบว่าขึ้นเครื่องไปฉีดเลยก็มี บางคนนะครับ ถึงขนาดแบบว่าเป็นดารงดารานะโอ้ยไปฉีดแบบเยอะแยะเลยนะครับถ้าใครไม่ได้ฉีดนะครับ ไม่ได้ขึ้นเครื่อง ถ้าใครไม่ได้ฉีดไม่ไม่ได้ไปต่างประเทศ ถ้าไม่ได้ฉีดไม่ได้ทำงาน นะครับ เอาละนะครับ ก็หลายๆเหตุหลายๆประการ แต่นะครับ ก็ส่งผลกระทบถึงสภาพทั้งจิตใจและก็ร่างกาย ถ้าไม่ฉีดเราจะเป็นยังไง เอาละนะครับ ทีนี้ไม่ได้ทำงานมั่งโน่นนี่นั่นนั่นบริษัทมั่งอ่า หจกห้างหุ้นส่วนจำกัด ไม่ให้คนงานทำงานนะท่านผู้ชมถ้าไม่ได้ฉีด อ่ามีอย่างนี้ด้วยนะ มีนโยบายแบบนี้ด้วยนะ และทีนี้เกิดอะไรขึ้น เอาละผมพูดถึงกับผู้ชายคนหนึ่งและก็ผู้หญิงอีกคนหนึ่งแล้วกัน อันนี้ก็คือไม่ใช่รายล่าสุด รายรายที่ผมได้ทำการบำบัดและก็ได้หายไปนะครับ อาการทุกอย่างดีขึ้นแล้ว สามารถที่จะสู้แดดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็ไม่มีอาการคันทางผิวหนังเลยนะครับ อย่างเช่นน้าทูลนะท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่ง นะครับ แล้วก็ได้ไปฉีดนะครับ จึ๊กๆนี่แหละนะครับ สองสามเข็มก็ว่ากันไปนะครับ จะกี่เข็มก็แล้วแต่ ก็มีอาการแพ้ ถ้าคนที่แพ้ก่อนเนี่ย ถึงว่า ถ้ามันเป็นตุ่มเป็นหนองขึ้นมานะนะ เต็มหัว เต็มหัวเต็มหน้าเต็มตาอวัยวะภายในข้างในปากด้วยนะ ผู้หญิงท่านนี้ นะครับ เกิดอะไรขึ้นก็คือทั้งตัวเลย เป็นโรคตุ่มน้ำพองตุ่มน้ำใส นะครับ ตุ่มน้ำพองตุ่มน้ำใสทำลายระบบของน้ำเหลืองนะครับ น้ำเหลืองเสียเลือดก็เสียด้วย เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปแก้ที่เลือด ผมพูดถึงเรื่องของน้าทูลก่อนก่อนที่จะพูดถึงผู้หญิงคนนี้นะครับ ผมได้ทำการบำบัดน้าทูลร่วมเกือบห้าเดือนท่านผู้ชมเหลืออีก สี่ห้า วันเนี่ย ห้าเดือนเต็มนะครับ ในการบำบัดเรื่องของโรคระบบน้ำเหลืองถูกทำลาย โรคตุ่มน้ำพองตุ่มน้ำใสเกิดขึ้นเต็มตามอวัยวะเลย นะครับ เอาของน้าทูลก่อนแล้วกันนะ อันนี้ย้อนความก่อน น้าทูลเนี่ยเป็นโรคตุ่มน้ำพองตุ่มน้ำใสถึงขนาดจะฆ่าตัวตายเลยนะ หมดเงินทั้งหลายแสนนะครับ และก็หลังจากนั้นก็ได้มาเจอผมเนี่ยนะครับทาง YouTube ศูนย์ แปด ห้า ห้า แปด เก้า หก หก สอง สาม ท่านผู้ชม นะครับ เบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ได้เลยนะครับ ถ้าถ้าหากท่านใดมีอาการคันคันแล้วก็เป็นตุ่มเป็นหนองขึ้นเนี่ยนะครับ เต็มตัวเลย เพราะมันจะไปทำลายระบบของน้ำเหลือง และ อวัยวะอื่นๆไม่ว่าจะเป็นตับเป็นไตนะมันลามไปทั่วเลยนะจนสุดท้ายบางคนถึงขนาดตายนะครับที่เร็วๆนี้แหละ โรคตุ่มน้ำพองตุ่มน้ำใสเป็นโรคที่ทำลายระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายแบบมากมายทำลายของระบบน้ำเหลืองเลยคุณฉีดอย่างนัทูลนี่เขาฉีดสามเข็มนะที่จิ๊ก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 มาเนี่ยสามเข็มเลยชิโนแอดไฟ ง่ายดีนะครับอย่างละเข็ม ทีนี้ทำไงนัทูลก็ประมาณเก้าเดือนนะครับมันก็เป็นตุ่มเป็นหนองขึ้นมาเต็มไปหมดเลยท่านผู้ชมผมก็จะมีภาพต่างๆให้ดูมากมายอันนี้ย้อนไปปีหกห้านะสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยนะครับผมได้ทำการบำบัดเรื่องของนาทูลนะครับและก็ นาทูลฉีดไปประมาณสามเข็มนะครับ ชิโนแอดไฟนะครับอย่างละเข็ม ทีนี้ก็เป็นระบบเนี่ยน้ำเหลืองน้ำหนองเต็มขึ้นเต็มไปหมดเลย เก้าเดือนมันถึงโผล่ขึ้นมา หลังจากนั้นก็ได้มาเจอเจอนะครับเจอเจอผมทาง YouTube แล้วก็ได้ทำการบำบัด เกือบห้าเดือนเต็มๆนะครับแล้วก็ ทุกอย่างก็จะมีภาพตามมาท่านผู้ชมผมไม่ไม่อธิบายเยอะของสำหรับของนาทูลและก็ได้ มีอาการดีขึ้นทุกอย่างและก็ได้หายไปนะ หายเลยนะ นะครับ และก็ที่จะพูดให้ฟังนี้คือว่า เป็นเรื่องของผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ อาการเหมือนของนาทูลทุกอย่างเลยนะท่านผู้ชม ดูหนังศีรษะเขานะ ดูตามตัวนะครับดูตามแผ่นหลังนะครับดูตามที่ต่างๆ อันนี้ก็คือกินได้เดือนกว่าๆเกือบสองเดือนแล้วนะครับ อันนี้ก็คืออาการจะเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมันจะช่วยการเวลาเท่านั้นนะท่านผู้ชมที่มันจะช่วย ผมถึงบอกว่าอย่าใจร้อนนะครับ กินยาหมอได้ไหมกินยาหมอส่วนมากจะเป็นยาพวก คือพวกบางทีนะมันก็จะมีสเตียรอยด์เข้ามายุ่งเกี่ยวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะท่านผู้ชม การที่จะใช้ตำราตำรับตำตำรายาสมุนไพรหินฟ้าแลบเนี่ยนะครับผมทำเป็นตำรับเลยนะ ในการที่จะช่วยเรื่องของน้ำเหลือง นะครับส่วนเรื่องของคุณหมออ่าผมไม่พูดถึงนะแต่ว่าเรื่องของการใช้ของอ่าตำรับตำราชาสมุนไพรหินฟ้าแลบเนี่ยสูตรพิเศษเนี่ยต้องใช้สูตรพิเศษเท่านั้น นะครับในการบำบัด เพราะฉะนั้นมันจะไม่หายท่านผู้ชมมันจะไปปรับปรุงเกี่ยวกับน้ำเหลืองนะครับ อาศัยระยะเวลาแค่ไหนแต่ละคนเราก็จะดูกันไปบางคนอย่างนาทูลนี้ก็เกือบห้าเดือนสำหรับคนนี้ผมจะต้องดูก่อนว่าห้าเดือนเขาจะเป็นอย่างไรท่านผู้ชมอันนี้ร่วมกับการใช้ชาก็ร่วมประมาณเกือบจะสองเดือนละ นะครับ อ่ะไม่เป็นไรผมถือว่าผมได้ช่วยเหลือ เคสหนักๆยากๆอย่างเงี้ยคือพูดง่ายๆผีไม่อยากแล้วอะเอาพูดง่ายๆเลยนะ คือเอ่อถ้าภา <laughs> ถ้าภาษาอีสานก็เรียกว่าพวกโสถิ่มแล้วคือก็คือเขา คือไม่รู้จะรักษายังไงแล้วไงไม่รู้จะบำบัดยังไงแล้วไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วอ่ะเราก็ได้มาพูดมาคุยมันก็จะมีอาการแบบอย่างนี้นะท่านผู้ชมคืออาการของเป็นแผลเนี่ยมันจะเป็นหนุกตุ่มเป็นหนองขึ้นแล้วก็จะแตกนะครับตรงนั้นก็แตกตัวนี้ก็แตกน้ำเหลืองนี่ไหลเลยนะครับแต่ผู้หญิงคนนี้ต่างกันนะทูลอีกอย่างมากก็คือเขาเป็นอยู่ภายในภายในก็คืออยู่ในช่องปาก อยู่ในช่องปากนะ แล้วก็เป็นอ่าเป็นเยื่อๆขาวๆก็คือพวกอ่า พวกสารต่างๆนะครับที่หล่อเลี้ยงในร่างกายเนี่ยครับมันก็จะออกมามันเป็นเมือกอ่ะ คนเราอ่ะมีมีน้ำย่อยน้ำเมือกนี่นี่เนี่ยที่หล่อเลี้ยงร่างกายเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเรากินข้าวกินน้ำอ่ะต้องคือคือ คือน้องคนนี้นะครับน้องคนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้ยังไม่ได้ออกชื่อนะนะครับ คือยังไม่ได้ออกชื่อเสียงเรียงนามอะไรชื่อเล่นก็แล้วแต่นะครับเป็นเคสที่ผมต้องเก็บไว้ก่อน แล้วก็ให้หายดีกว่านี้ก่อน ทีนี้ยังไงรู้เปล่าอ่ามันจะเป็นเยื่อเมือกขาวๆแบบออกมาเนี่ยน้ำน้ำน้ำเหลืองมันก็ไหล ตามปากตามอะไรนะครับผมก็จะอ่าให้เห็นเฉพาะรูปของปากนะส่วนด้านหลังศีรษะนี่ก็จะให้เห็นใบหน้ายังไม่เห็นนะนะครับเอาไว้ นั่นก่อนปิดบังใบหน้าไว้ก่อนนะครับแต่นี่คือเราก็มาช่วยบำบัดก็ประมาณร่วมๆเกือบจะสองเดือนแล้ว นะครับ ทีนี้หลังจากเริ่มสองเดือนเนี่ยอาการก็จะเป็นยังไงอ่าพวกตุ่มพวกหนองอะไรก็จะเริ่มเริ่มเริ่มซาลงนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องคอยดูท่านผู้ชมเพราะว่ามันมีหลายหลายอย่างน้าทูลเนี่ยขึ้นมาหลายรอบนะ แต่ผู้หญิงคนนี้ก็อาจจะขึ้นมาหลายรอบเช่นกันเพราะฉะนั้นเราอ่าไม่ไว้วางใจนะครับเราต้องคอยดูอาการแล้วแต่ส่วนเดี๋ยวนี้นะเขาก็กินได้เยอะนะตอนนั้นก็จะมีไข้ผสมโรงกันไปด้วย มีไข้เพราะเพราะยังไงรู้เปล่าเพราะมันมันเป็นแผลผิวหนังมันเป็นตุ่มน้ำพองตุ่มน้ำใสเนี่ยเต็มไปหมดไงทีนี้ข้างในเนี่ยมันก็จะเน่าไปด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครไม่เชื่อ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่น้องคนนี้เขาเชื่อผมเขาอยู่ในการที่บำบัดบำบัด นะครับอยู่ในการที่เราต้องบำบัดกันต้องดูแลกันว่างั้นเถอะนะครับใครไม่เชื่อก็จะตายอย่างที่เป็นข่าวอย่างเงี้ยนะครับ เอาจริงดาราที่ตายเป็นข่าวก็เป็นอย่างนี้ไง ด้วยความที่ไม่เชื่อนะครับด้วยความที่ดุดันด้วยความที่อะไรแล้วแล้วแต่ผมไม่กล่าวถึงแล้วกันนะ ความที่ไม่เชื่อนี่แหละ มันก็เลยต้องสูญเสีย เพราะฉะนั้นการที่เราเป็นผิวหนังผุพองอย่างเงี้ย เป็นโรคที่บอกบอกว่าบำบัดได้ง่ายไหมสำหรับผมนะผมว่าผมบำบัดได้นะ นะครับบำบัดได้เลย แต่ ต้องคอยดูอาการแต่ละวันแต่ละอาทิตย์แต่ละเดือน แต่ละเวลาว่าณช่วงนี้เขามีไข้ผสมโรงด้วยไหมก็กินยาแก้ไข้ได้ด้วยนะครับ ทั้งทั้งที่กินตำรับตำราชาสมุนไพรหินฟ้าแลบสูตรพิเศษด้วย ด้วยนะครับเช้าหนึ่งแก้วเย็นหนึ่งแก้วเท่านั้นแต่ถ้ากินสามแก้วเช้ากลางวันเย็นครั้งละหนึ่งแก้วเนี่ย มันกระทุ้งออกมาอย่างแรงนะครับออกมาเยอะเกินไปเดี๋ยวคนไข้จะสู้ไม่ไหว เพราะฉะนั้นก็ต้องกินเช้าหนึ่งแก้วเย็นหนึ่งแก้วตอนท้องว่างๆมันจะค่อยๆขับออกมานะครับ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มดีแล้ว คันจมูก ทีนี้อาการคันเนี่ยท่านผู้ชมมันจะคันตามตัวไปหมดเลยนะ คัน แสบเป็นเป็นแผลขึ้นมาก็จะเจ็บแผลแล้วก็จะเป็นมีอาการไข้ ร่วมด้วย เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผู้หญิงคนนี้ยังอยู่ในความดูแลของผมอยู่และผมก็ฝาก สามีเขาไว้ด้วยนะครับว่าให้ดูแลแล้วให้ข้อมูลผมประจำนะครับอาทิตย์หนึ่งให้ดูให้อาทิตย์หนึ่งเนี่ยต้อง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 ให้ข้อมูลผมครั้งหนึ่งนะครับต้องให้ภาพผมครั้งหนึ่งมา เพราะฉะนั้นวันต่อวันเนี่ยผัวเมียเขาจะดูแลกันเองแต่อาทิตย์หนึ่งเนี่ยต้องคุยคือก็ต้องคุยกับผมทุกวันอยู่แล้วล่ะแต่ว่าแต่ว่าอาทิตย์แต่ละอาทิตย์เนี่ยก็ต้องดูแลแต่ช่วงนี้ก็คือว่า แผลเริ่มจะดีขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ไว้วางใจนะท่านผู้ชมเพราะว่า อ่าถ้าถ้าถ้าผ่านสี่เดือนหรือห้าเดือนไปแล้วเนี่ย ผมจะโอเค เพราะว่าเคสนะทูนนี้ก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะครับเคสนี้ก็หนักๆพวกผีบ่อยากอะ่ะ คือพูดง่ายๆผีไม่อยากแล้วอะ่ะ ว่างั้นเถอะ นะครับ เอ่อถามว่าถามว่าต้องอายไหม ไม่จำเป็นต้องอายเลยนะครับไม่ได้อายเลยกำลังใจนี่ครับคือเราต้อง อ่าเราเราต้องปรึกษาหมอก็หมอก็จะให้ยาแก้ไข้แก้อะไรมาแก้อักเสบมาก็ไม่ว่ากันก็กินได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตำรับตำราชาสมุนไพรหินฟ้าแลบต้องไปช่วยเกี่ยวกับระบบของน้ำเหลืองเกี่ยวกับระบบของเลือด และมันจะผิวหนังของคนเราเนี่ยมันต้องช่วยมาจากข้างใน นะครับ เลือดเกิดจากน้ำ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพราะฉะนั้นแล้วน้ำชาที่ต้มไปเนี่ยก็คือน้ำชา ทานเข้าไปกินเข้าไปนะครับมันก็จะช่วยบำบัดไปทุกที่ของร่างกายช่วยอวัยวะภายในไม่ว่าตับว่าไตไม่แต่ว่าปอดว่าม้ามไม่ว่าจะเป็นหัวใจเส้นเลือดต่างๆนะครับเนื้อเยื่อต่างๆเพราะฉะนั้นมันจะมองเห็นด้วยสายตาก็คือผิวหนังชั้นกำพร้านี่แหละว่าผิวหนังดีแค่ไหนเขากินข้าวได้เยอะแค่ไหนเพราะว่าน้องคนนี้ต้องกินข้าวด้วยด้วยการปั่นนะปั่นให้เละเป๊ะเลยไปเลยนะครับ ปั่นให้แบบละเอียดเลยแล้วก็หลอดดูดเข้าไปนะครับและมีหนำซ้ำภายในก็มีการอักเสบด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเวลาเท่านั้นที่จะช่วยในการที่จะมาบำบัด นะครับเรื่องของโรคตุ่มน้ำพองตุ่มน้ำใสที่อยู่ภายในและจากภายในและก็ภายนอกเห็นด้วยสายตานี่แหละ นะครับ โรงพยาบาล ก็ได้แต่ยาแก้ไข้แก้อักเสบเท่านั้น แต่ของเรานะครับต้องช่วยบำบัดเรื่องของน้ำเหลือง ระบบน้ำเหลืองถูกทำลายระบบเลือดถูกทำลายอย่าลืมนะว่าคุณฉีดนะ นะครับเข้าไปเนี่ยจึ๊กๆเนี่ยสองสามเข็มเข้าไปสี่เข็มห้าเข็มบางคนก็หกเข็มโอ้ยพระเจ้าประคุณดีใจที่ได้ฉีดเออมีโทรมาบอกผมด้วยนะนะครับผมฉีดหกเข็มแล้วพี่ผมดีใจมาก <laughs> สาธุ นะครับคอยดูตอนต่อไปสิ่งที่คุณได้ฉีดเข้าไปไม่รู้ว่าเป็นน้ำเกลือหรือเปล่าไม่รู้นะครับถ้าน้ำเกลือก็ถือว่าโชคดี แต่ถ้า ชิโนแอดไฟเข้าไปนะโหมึงเอ้ย โดนโดนแน่อย่าอย่าเพิ่งดีใจนะ สามปีนี้เรียงหน้ากระดานตายกันตายตามๆกันเลยนะครับประเทศไทย เรียงหน้ากระดานตาย ด้วยการฉีดจึ๊กๆหลายๆเข็มนี่แหละนะครับโดนโดนแน่นอนเดี๋ยวนี้คนตายทั่วโลกนี่ไม่ใช่น้อยนะครับเอาล่ะตายเป็นเบื่อนะครับเรียงคิวตายนะจะบอกให้ นะครับ ให้โปรดสังเกตว่าหลังจากที่เราฉีดมาแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกยังไงเดินไปก็เหนื่อยหัวใจเต้นผิดจังหวะ เดินไปไหนก็เหนื่อยเหนื่อยและเป็นตุ่มเป็นตอขึ้นเป็นตุ่มเป็นหนองขึ้นเลยคราวนี้เวลาไปนั่งก็แตกเปาะแปะเปาะแปะขึ้นเอาละนะครับสนุกกันละคราวนี้ เราก็ได้มาช่วยน้องคนนี้ส่วนมากผมก็จะพูดเรื่องพื้นๆไปก่อนนะท่านผู้ชม ภาพนี้ก็อย่างตามที่เห็นนี้แหละนะครับเป็นพวกผีไม่อยากแล้วผีไม่อยากเอาไปแล้วนะครับแต่เราต้องบำบัดจากภายในสู่ภายนอก ภายนอกก็คือเรื่องของอผิวหนังชั้นนอกก็คือผิวหนังชั้นกำพร้านี่แหละเห็นด้วยสายตา เอาละนะครับเราก็จะถึงอตอนที่เราได้ช่วยกันจริงๆนะครับ ให้บอกต่อมีการแชร์ต่อไปเยอะๆนะครับ เรียงหน้าคิว ด้วยการสูญเสียนะครับ เราก็จะมาพูดกันต่อไปโรคตุ่มน้ำพองตุ่มน้ำใสเกิดจากการที่เราไปฉีดจึ๊ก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 หลายๆเข็มกันแล้วก็สนุกสนานไม่ได้เต็มใจแล้วก็เต็มใจก็มีเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมีอะไรก็โทรมาหาโจนะครับศูนย์ แปด ห้า ห้า แปด เก้า หก หก สอง สามหรือ ไอ ดี ไลน์ มาก็ได้นะครับเบอร์นั้นเลยนะครับ ครับผม ด้วยความปรารถนาดีจากโจฮักนะสารคามโรคตุ่มน้ำพองตุ่มน้ำใส ไม่ ต้องถึงการอวสานนะครับเราต้องช่วยเหลือกันแม้แต่ตัวคุณ คุณเกิดมาครั้งเดียวนะครับคุณเจอสารพิษเข้าไปในร่างกาย ไม่มีใครช่วยได้นอกจากคนนี้นะครับผม ผมมั่นใจ นะครับถ้าคุณเชื่อและคุณศรัทธา ตัวอย่างผมมีแล้วอุ้ยจะให้พูดอะไรอีกมากมายแมนบอใช่ไหม ด้วยความปรารถนาดีนะครับจากโจฮักนะสารคามลุงโจสมุนไพรช่องป๋าจุ๋ยคนสารคามช่องนายรักต้นไม้ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชม ชาบำบัด ตำรับตำรับชาหินฟ้าแลบนะครับตำรับชาหินฟ้าแลบนะครับประกอบด้วยสมุนไพรมากมายหลายชนิดในการที่จะบำบัดตุ่มน้ำพองตุ่มน้ำใสโรคระบบภูมิคุ้มกันโดนทำลาย น้ำเหลืองโดนทำลายเลือดโดนทำลายท่านผู้ชมโดนสารพิษเข้าไป เป็นยังไงล่ะทีนี้สนุกแน่ โจฮักนะสารคามนะครับผู้ชายคนนี้หน้าตาอย่างเงี้ย สวัสดีครับเชิญข้านักแลเลยครับ ชาหินสมุนไพรหินฟ้าแลบ